ห้าสี่สาม สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมแม็กอีกแล้วนะครับวันนี้เราก็เห็นหน้าปกคลิปแล้วนะครับว่ามันคืออะไรนะครับมันก็คือนี่ครับเขาเรียกอะไรอะเลอรสถามว่ามันดังนานแล้วไหมไอ้นี่เขาฮิตกันนานแล้วมันฮิตอยู่ช่วงหนึ่งนะก็คือก๋วยเตี๋ยวแบบสำเร็จรูปนะเออคล้ายๆบะหมี่อะคล้ายๆมาม่า แต่มันคือก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับเลอรสมันมีตอนนี้ผมได้มาเส้นหมี่กับเส้นหมี่เหลืองนะอ่าก็เอาตามตรงนี้พูดจริงๆเลยตอนที่เขาฮิตกันนะไม่เคยลองเลยนะครับไม่เคยลองเลยนะครับก็วันนี้เป็นโอกาสดีนะครับที่เราจะมาได้ลองรับประทานกันนะครับว่ามันอร่อยแค่ไหนก๋วยเตี๋ยวเรือแบบเอ่อสำเร็จรูปกับที่ร้านอะไรอร่อยกว่าเราต้องมาดูกันในวันนี้นะครับบอกจริงๆเลยนะครับว่าไม่เคยกินเลยนะครับแล้วก็ถือโอกาสทำคลิปซะเลยนะครับเพราะว่าเราไม่มีคลิปลงแล้วนะครับก็จะถึงพันซับแล้วนะครับก็ฝากทุกคนช่วยกันกดให้ถึงพันด้วยนะครับตอนนี้ก็เจ็ดร้อยกว่าแล้วนะครับอ่านะครับเดี๋ยวเราไปแกะกันเลยนะครับเดี๋ยวรอน้ำร้อนเดือดก่อนนะครับตอนนี้ต้มน้ำร้อนไว้แล้วรอน้ำร้อนเดือดสักครู่นะครับ ไปรับชมรับฟังกันเลยครับผม อ่าครับผมก็ระหว่างรอน้ำร้อนเดือดนะครับเรามาแกะกันดูก่อนว่าข้างในมีอะไรนะครับนี่ก็ผมเตรียมถ้วยมาแล้วครับเป็นถ้วยใสๆเลยให้ดูนะครับ อ่าเดี๋ยวเราแกะกันเลยว่ามันมีอะไรบ้างด้านในนะครับก็ผมเลือกจะกินเป็นเอ่อเส้นหมี่นะครับอ่าเส้นหมี่แกะเลยครับ อืมเหนียว หอมกินเหมือนกับ เหมือนแบบเออน้ำจิ้มอ่ะ นี่ข้างในก็จะเป็นนี่เป็นซอสแล้วก็เป็นเอ่อเทียมเจียวไหมไม่รู้น่าจะใช่ก็มีเส้นมีเส้นมีก็มีน้ำซอสซอสอะไรสักอย่างนี่แหละแล้วก็นี่ผงอ่ะมีแค่นี้นะครับห้าซองทั้งหมดห้าซองทั้งหมดห้าซองนะครับเดี๋ยวเรามาราดกันเลยนะครับแล้วก็รอน้ำร้อนมาแล้วก็เดี๋ยวก็จะใส่น้ำร้อนเลยนะครับแกะเส้นกันก่อน อันนี้ตั้งแบบนี้ไม่ใช่ว่าเป็นสปอนเซอร์นะครับก็คือตั้งให้แบบเฟรมเฟรมในเฟรมในกล้องมันดูเยอะไว้ก่อนนะครับนี่ครับเส้นเส้นหมี่ใส่ไปเลยก็ นี่ใส่ไปนะครับเดี๋ยวรอน้ำร้อนนะครับใส่ไปน่ากินนะใครที่ว่าอยู่หอหรือว่าอยู่ห้องเช่าหรือว่าอะไรนะครับที่ไม่ได้อยู่บ้านนะครับก็ตุนเอาไว้นะครับตอนค่ำๆเวลาหิวหรือว่าอะไรนะแค่มีน้ำร้อนเราก็กินก๋วยเตี๋ยวได้แล้วนะครับที่บ้านหรือที่ที่หอนะครับอ่านี่สีหน้าแซ่บแล้วก็ผงเขาเขียนว่าผงกะทินะใส่ไปก็ปิดท้ายด้วยไอ้นี้ราดไปมีเท่าไหร่ใส่ให้หมดนี่ดูสี ดู นะอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวรอน้ำร้อนมาแล้วก็กินกันเลยขออนุญาตไปดูน้ำร้อนก่อนนะครับป้าดลืมกดชิบหายแล้วลืมกดตอนใส่มาแล้วนะครับน้ำร้อน อ่าใส่แค่นี้พอนะครับ พอให้มันจมเส้นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเข้มข้นนะครับถ้าถ้าใส่มากไปมันจะไม่อร่อยนะครับนี่เดี๋ยวขออนุญาตไปเก็บน้ำร้อนสักครู่เด้อมาแล้วมาแล้วก๋วยเตี๋ยวเรือถ้าจะอร่อยต้องกินกับแคบหมูนี่ผมเป็นไทยพุทธนะครับไม่ได้เป็นอิสลามนะครับกินหมูได้นะครับแคบหมูโหดูสีเดี๋ยวรอให้เส้นมันเอ่อสุกก่อนนะครับ นี่ โอ้โห น่าอร่อยมากเลย โอ้โห โอ้ร้อนร้อนร้อน เดี๋ยวรอสักสามนาทีนะครับเออ รอสักครู่เด้อมาแล้วครับก็ครบสามนาทีแล้วนะครับสิ่งสำคัญเลยขาดไม่ได้ก็คือแคบหมูนะครับอ่าแล้วก็น้ำแดงนะครับกับเสื้อปีศาจแดงนะครับวันนี้เป็นวันเสาร์นะครับรู้สึกว่าแมนยูมีเตะสี่ทุ่มกับคริสตัลพาเลซนะครับก็เลยใส่แมนยูนะครับเดี๋ยวเราไปลองกันเลยครับเราไปกินกันเลยเลอรสเดี๋ยวขออนุญาตแกะน้ำแดงก่อน โอ้โห โคตรอร่อยเดี๋ยวแกะแคบหมูก่อน โอ้โห เดี๋ยวเรามาลองชิมน้ำก่อนนะครับ เข้มข้นสมกับเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือครับไป ไปครับลุยเลยลุยเลยลุยเลยอร่อยไหมไปชมกัน เส้น อือหือ อือหือ อร่อยมากกินกับแคบหมูโคตรอร่อยทำไมตอนที่เขาฮิตกันไม่ไม่ถึงไม่ไม่กินวะพอตอนนี้ไม่มีคลิปลงแล้วก็หาอะไรที่มารีวิวหรือว่าอะไรลงได้ก็ลงไปนะครับก็เลยไปเจออันนี้นะครับอยากลงนะครับก็ผมคอนเซปต์ของช่องเนี่ยก็คือยังไงอะพยายามหาสิ่งที่เขาฮิตกันเมื่อก่อนแต่เรายังไม่ได้ลองเพราะว่าผมไม่ได้ค่อยอินกับของที่เขาฮิตนะครับผมชอบมาเอ่อกินหรือว่ารีวิวตอนที่เขาหมดยุคที่เขาฮิตกันแล้วนะครับอ่าก็เป็นคอนเซปต์ของช่องนะอะไรที่ทุกคนเห็นเมื่อก่อนนานแล้วเนี่ยแล้วพอช่องผมเพิ่งลงเนี่ยก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับเพราะผม อยากจะลองนะครับอ่าไปเลยไปเลย อื้อหือคนนี้เป็นคลิปกินแรกของปีนะเพราะว่าคลิปกินล่าสุดก็เป็นซูชินะก็นั้นก็นานแล้วก็หลายเดือนแล้วสองสามเดือนแล้วก็กลับมากินคลิปนี้นะครับไปต่อเลยครับนี่ครับหมู แคบหมู อื้อหือ เส้นหมี่อย่างอร่อยเออแล้วผมอยากกินอะไรนั้นด้วยผักกรอบอ่ะเป็นคนไม่กินผักแต่หลังๆเริ่มกินนะก็เลยอยากกินผักอบกรอบนะ เผ็ดนิดนึง ยังร้อนอยู่เลย คลิปนี้อาจจะสั้นนิดนึงนะผมเป็นคนกินเผ็ดไม่ค่อยได้นะใครอยากกินก็ไปสั่งกันได้นะแอปส้มแอปผมแค่ตกเทรนไปนิดนึงก็เหมือนกันนะคลิปรีวิวขนมเด็กอ่ะเขาก็รีวิวไปเยอะแล้วแต่ทำไมผมเพิ่งมาลงก็เราไม่เคยลองนะครับเราไม่ได้ลองหมดนั้นนะก็ตอนเด็กก็เคยกินนะแต่ว่าเราเราไม่ได้กินเยอะขนาดนี้นี่ก็เหมือนกันนะไม่เคยกินอยากลองก็รสชาติก็ค่อนข้างจะโอเคเลยโอเคเลยสมกับผมชอบรสชาติแบบนี้เข้มเข้มเข้มข้นเพราะเราใส่น้ำน้อยด้วยไงถ้าใส่ถ้าใส่น้ำเยอะเนี่ยมันอาจจะแบบค่อยเข้มข้น ก็ได้เยอะอยู่นะซองหนึ่งแพงไหมเหรอผมซื้อมาสามซองร้อยอ่ะไม่รู้แพงไหมเท่าตกเอ่อเท่ากับสามสิบกว่าบาทสามสิบสามจุดสามสามสิบสามจุดสามกว่าก็เท่ากับข้าวมื้อนึงเลยก็ถือว่าอิ่มอยู่นะอิ่มอยู่อิ่มอิ่มเลยแหละไม่ใช่อิ่มอยู่ นี่ ก็ใครอยากเพิ่มเนื้อหมูลูกชิ้นอะไรก็แล้วแต่ครับได้เลยครับจะน่ากินกว่านี้นะโต๊ะก็สีแบบออกขาวๆต้องเช็ดโต๊ะ ไม่น่าใส่แคบหมูลงไปเยอะเลยมันไม่กรอบแคบหมูนะครับไม่ใช่แคบวัวอันนี้บอกไว้ก่อนเออก็สิบสี่กุมภานี้ก็จะครบสองปีแล้วนะครับที่เราทำเราเปิดช่องมาฝากทุกคนติดตามไว้ด้วยนะครับอ่าเราจะถึงเป้าหมายที่เราตั้งไว้แล้วนะครับก็คือ หนึ่งพัน ผู้ติดตามนะครับตอนนี้ก็เจ็ดร้อยหกแล้วนะครับณวันเสาร์ที่สี่เราจะถึง หนึ่งพัน แล้วนะครับก็เป็นไม่ได้ก็อยากให้ถึงก่อนเมษาก่อนเมษานะครับขอฝากทุกคนเป็นกำลังใจด้วยนะครับไปครับใกล้จะหมดแล้วโอ้โหเผ็ด อืม คำสุดท้ายนะครับเส้นหมดแล้ว หมดแล้วนะครับอ่าเลอรสเส้นหมี่ขาวอันนี้ก็จะเป็นเส้นบะหมี่เดียวแต่วันนี้กินได้แค่เส้นหมี่นะครับเพราะว่าหนึ่งซองก็อยู่ท้องแล้วนะครับอ่าก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับอ่าก็อย่าลืมฝากทุกคนไว้ด้วยนะครับเลอรสนะครับใครที่ยังไม่เคยลองบะหมี่เอ้ยก๋วยเตี๋ยวเรือสำเร็จรูปนะครับแบบผมนะก็สามารถลองได้เลยนะครับไปหาซื้อได้ที่แอปส้มหรือว่าร้านค้าต่างๆอาจจะมีนะครับผมซื้อมาสามห่อร้อยนะครับไม่รู้ว่าเขาจะขายยังไงนะแต่ละที่ไม่เหมือนกันเนาะเออก็ ฝากไว้ด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมทุกคนอย่าทุย
กูพูดกูเหนื่อยนะเนี่ย
ก็คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมกดติดตามคอมเมนต์หรือกดไลค์ไว้ด้วยนะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ Fivesixone ขอกราบสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผมอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับจะถึง หนึ่งพัน แล้ว สวัสดีครับ